จะมีวันหนึ่งที่เราไม่อยู่บนโลกนี้แล้ว และต้องทิ้งทุกอย่างญาติพี่น้อง วัตถุข้าวของทรัพย์สินเงินทองต่างๆ ทิ้งหมด นั่นคือทุกคนกำลังเดินไปสู่การแตกสลาย แต่ก่อนจะตายนั้นเราคิดที่จะแก้ไขไหมว่าไม่ตายจะทำยังไง พระศาสดาไม่ยอมจนแต้มกับเรื่องของความตาย ทุกคนในครั้งพุทธกาลก็เดินไปสู่ความตายเช่นเดียวกับในปัจจุบันนี้ มีชรามรณะ แต่พระศาสดาเป็นผู้ที่คิดละเอียดลึกซึ้งปราณีตคิดนอกกรอบ ไม่ตายทำยังไง ส่วนใหญ่คนไม่ค่อยคิดเรื่องนี้ว่าจะแก้ปัญหาความตายยังไง ทุกคนปล่อยตาย ปล่อยตายไป คิดแต่ระหว่างตายจะทำยังไงให้อยู่ดีมีสุขอะไรต่ออะไรอย่างนี้ คิดสั้นแค่นั้นเอง พระศาสดาไม่คิดแค่นั้น เมื่อคิดอย่างนี้แล้ว พระองค์ฝึกฝนตนเองจนตรัสรู้ และเมื่อตรัสรู้แล้วเป็นสัมมาสัมพุทธะ รู้แจ้งโลก เป็นสัพพัญญู รู้ทุกเรื่องเลย กลับรู้ทุกเรื่องทุกอย่าง
I've died every day.